สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพับเหรียญโปรยทานขนมกรวยกันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเราใช้ริบบิ้นอะไรบ้าง วันนี้นะคะเราจะมาพับขนมไทยโบราณกันค่ะ ซึ่งมีชื่อว่าขนมกรวยค่ะ หรืออีกชื่อหนึ่งว่าขนมหางจิ้งจกค่ะ ซึ่งมีกะทิอยู่ด้านหน้าและข้างล่างจะเป็นทรงกรวย ตรงทรงกรวยที่เป็นใบตองนะคะ เราก็ใช้ริบบิ้นสีเขียวค่ะ เบอร์สอง จำนวนสามเส้น ความยาวก็อยู่ที่ ยี่สิบ นิ้ว ส่วนที่เป็นกะทิเราก็ใช้ริบบิ้นสีขาวเบอร์สองค่ะ ส่วนที่ตกแต่งเราก็มีดิ้นหรือเชือกสีทองนะคะ และก็มีไม้กลัดเอาไว้กลัดตัวที่เป็นกระทงทรงกรวยข้างล่างค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มพับกันเลยดีกว่า ในขั้นตอนแรกของเรานะคะ เราก็จะหยิบริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นค่ะ แล้วทำการพับครึ่งนะคะ แบบนี้เลย จากนั้นเดี๋ยวให้เรามาดูค่ะ ตรงที่เป็นเส้นที่เราพับครึ่งไว้นะคะ เราจะพับริบบิ้นจากด้านบนค่ะ พับไปทางขวามือนะคะ ให้ขนานกันกับตรงกลางที่เป็นเส้นค่ะ แบบนี้เลย ต่อไปค่ะ ด้านบนเราจะพับลงมานะคะ อย่างนี้นะคะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราจะพับริบบิ้นด้านขวามือตรงนี้นะคะ พับย้อนไปข้างหลังค่ะ แล้วซ้ายมือนะคะ เราก็จะพับย้อนมาข้างหน้า เดี๋ยวดูตรงนี้นะคะ จะมีช่องค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้ ริบบิ้นตรงปลายนะคะ ทำการลอดช่องไปค่ะ จากนั้นเราก็ดึง จะได้ริบบิ้นในลักษณะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำอีกสองเส้นให้เป็นแบบนี้เลยค่ะ พอเราทำครบทั้งสามเส้นแล้ว เดี๋ยวเราจะทำการสานกันค่ะ หยิบริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้น แล้วก็หยิบเส้นที่สองนะคะ มาวางพาด บนเส้นที่หนึ่งค่ะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วเส้นที่สามนะคะ ก็นำมาวางพาดต่อกันเลยค่ะ จากนั้น เส้นข้างบนนะคะ สองเส้น ให้ดูนะคะ เราจะขัดกันแบบนี้ค่ะ จะได้การสานในลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราจะหยิบแม็กนะคะมา เย็บนะคะ ตรง นี้ค่ะ สองด้าน เดี๋ยวนะคะ ขอให้จัดดีๆก่อน ก็จะแม็กตรงนี้นะคะ หนึ่งอัน แล้วก็ แม็กตรงนี้อีกหนึ่งอันนะคะ เพื่อสะดวกในการจับเวลาที่เราพับค่ะ ตอนนี้เราก็มาเริ่มสานกันเลยค่ะ หันริบบิ้นในลักษณะแบบนี้ค่ะ แล้วเริ่มจากเส้นนี้เป็นเส้นแรกค่ะ โค้งริบบิ้นในลักษณะนี้นะคะ ไปด้านหลังของริบบิ้นเส้นที่หนึ่งค่ะ แล้วก็ขัดไปเส้นที่สอง และก็ขัดข้างหลังเส้นที่สามแบบนี้นะคะ จะได้แบบนี้ค่ะ ต่อไปค่ะ เส้นที่สองถัดมา เมื่อกี้เราขัดข้างหลัง ตอนนี้เราขัดข้างหน้าค่ะ ขัดข้างหน้าเส้นที่หนึ่ง ขัดข้างหลังเส้นที่สอง และก็ขัดข้างหน้าเส้นที่สาม นี่นะคะ ได้แบบนี้แล้ว ต่อไปค่ะ เส้นที่สาม เมื่อกี้ขัดข้างหน้า ทีนี้เราก็ขัดข้างหลังเส้นที่หนึ่งค่ะ เป็นการสลับกันนะคะ ทีนี้ก็ขัดข้างหน้าค่ะ แล้วก็ขัดข้างหลัง เราก็จะได้ริบบิ้นในลักษณะทรงนี้นะคะ ทีนี้เราก็ดึงค่ะ จะได้รูปทรงกรวยค่ะ พอเราได้ทรงกรวยแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ดึงให้กระชับค่ะ ก็จะพับริบบิ้นด้านบนกันค่ะ โดยเริ่มจากเส้นขวามือนะคะ เส้นแรกก็คือเส้นนี้ค่ะ เส้นที่หนึ่งนะคะ ขัดไปข้างหลังเส้นที่สองค่ะ แล้วก็ขัดข้างหน้าเส้นที่สาม ข้างนี้ก็จะเหลือสองเส้นนะคะ แล้วด้านซ้ายก็จะมีสี่เส้น เริ่มจากเส้นที่หนึ่งนะคะ ขัดข้างหน้าเส้นที่สอง ขัดข้างหลังเส้นที่สาม แล้วก็ขัดข้างหน้าเส้นที่สี่ค่ะ ก็จะแยกเป็นสามเส้น เราก็ดึงให้กระชับนะคะ แล้วก็เริ่มครั้งที่สองนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ ขัดข้างหลังแล้วก็ขัดข้างหน้านะคะ เหมือนเดิมเลย ข้างนี้ก็เริ่มจาก ขัดข้างหน้าเส้นที่สอง ขัดข้างหลังเส้นที่สาม แล้วก็ขัดข้างหน้าเส้นที่สองค่ะ เราก็ทำมาเป็นรอบที่สองแล้วนะคะ ตอนนี้ให้สังเกตดูค่ะ ตัวตรงกลางเขาจะกระดกขึ้น ตรงนี้นะคะ เราก็สามารถใส่เหรียญได้เลยค่ะ ในขั้นตอนนี้เลย แล้วเราก็ดึงให้กระชับ แล้วเราก็จะ ทำการ พับอีกหนึ่งรอบค่ะ เหมือนเดิมเลย นี่นะคะ ข้างนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ ขัดข้างหน้า อาจจะจับยากนิดนึงนะคะ ขัดข้างหลัง แล้วก็ขัดข้างหน้า ตอนนี้เราก็ทำรอบที่สามเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ดึงให้กระชับค่ะ แล้วให้ดันตรงกลางเข้าไปค่ะ แบบนี้เลย แล้วก็พยายามดึงเส้นนะคะ ให้กระชับค่ะ ส่วนด้านนี้เราก็ใช้มือซ้ายนะคะ หนีบแบบนี้ ดึงให้กระชับพยายามให้มีช่องไฟนะคะ น้อยที่สุดค่ะ พอเราดึงเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะเก็บค่ะ เริ่มจากทางขวามือนะคะ คือเส้นนี้ขยับมานะคะ และมองหาแนวเขา คือตรงนี้ค่ะ เป็นแนวของเขาเลย เส้นที่สองตามมานะคะ ขยับมาหน่อยค่ะ แล้วก็ทาบลงไป ตามหาแนวของเขานะคะ แนวของเขาก็อยู่ตรงนี้ ก็เสียบลงไปเลยค่ะ ส่วนเส้นที่สามนะคะ ก็จะอยู่บนยอดนี้นะคะ เราก็เสียบตรงนี้ค่ะ ก็จะได้ด้านขวามือเรียบร้อย เดี๋ยวทีนี้เราก็จะไปทำด้านซ้ายมือค่ะ จะเริ่มจากเส้นในสุดนะคะ เส้นในสุดก็คือแนวเขาก็คืออยู่ตรงนี้ค่ะ เส้นถัดไปค่ะ ตามหาแนวของเขาค่ะ นี่ก็คือแนวของเขานะคะ ส่วนด้านบนค่ะ ด้านบนของเราก็ให้พลิกมา ถ้าไปทางนี้ก็จะไม่เห็นนะคะ ต้องกลับมาหน่อยค่ะ นี่ค่ะ ตรงนี้คือแนวของเขา นี่นะคะ เราก็ดึงให้กระชับค่ะ พอกระชับเรียบร้อยแล้ว ก็จะสอดริบบิ้นไปตามแนวนะคะ จนกว่าจะเหลือริบบิ้นสั้นๆค่ะริบบิ้นของเราก็เหลือสั้นแล้วนะคะ ทีนี้ก็ให้เอากรรไกรค่ะมาตัดริบบิ้นส่วนที่เกินออกให้หมดแล้วเราก็ได้สามเหลี่ยมทรงกรวยแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะมาทำขนมกรวยกันค่ะ จะเริ่มต้นจากการทำกะทิด้านหน้านะคะพอเราได้ตรงที่เป็นใบตองทรงกรวยเรียบร้อย เราก็จะใช้ริบบิ้นสีขาวประมาณ ยี่สิบ นิ้วค่ะ ตัดออกมาเลย ด้านนี้ก็ตัดทรงธรรมดานะคะ ส่วนอีกด้านหนึ่งเราจะตัดเป็นทรงปลายแหลมนะคะ เพื่อจะสะดวกในการลอดช่องค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำตัวกะทินะคะ ให้ได้แบบนี้ค่ะ ให้เป็นหน้ากะทิข้างบน โดยจะเริ่มจากช่องนี้ค่ะ เราจะเริ่มจากช่องนี้นะคะ แล้วก็สอดไป ตอนนี้เก็บหางก่อนค่ะ เราจะสอดไปให้ถึงตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ไม่น่ายากนะคะ คือเราจะสอดจนกว่าจะคลุมสีขาวนี่นะคะ เราจะคลุมสีขาวไปให้หมดด้านบนของทรงกรวยค่ะ เดี๋ยวเราก็ทำไปเรื่อยๆนะคะฝั่งนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะให้สังเกตค่ะ เราจะเริ่มต้นจาก สองอันนี่นะคะ เริ่มจากสองอันด้านนี้เป็นประจำนะคะ แล้วก็สอดไปเรื่อยๆค่ะ ค่อยๆทำไปค่ะ ทำให้ครบทุกด้านค่ะ ตอนนี้เราก็ทำหน้ากะทิครบทุกด้านแล้วนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ ถ้าเกิดใครเคยทำแตงโมนะคะ ก็จะทำในลักษณะแบบนี้ค่ะ ด้านตรงนี้เราก็จะทำเป็นสีขาวให้หมดค่ะ ก็จะเป็นกะทิด้านนี้ แล้วข้างล่างก็เป็นกรวยกระทงนะคะ เดี๋ยวต่อจากนั้นค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำตรงก้านตรงนี้นะคะ เขาเรียกว่าไม้กลัดค่ะ เราก็จะผูกโบให้ไม้กลัดของเราให้สวยงามนะคะ โดยใช้ดิ้นสีทองค่ะ เราก็ผูกโบเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ก็นำเอากรรไกรค่ะมาตัดปลายให้สวยงามเท่าๆกัน จากนั้นเดี๋ยวเราจะนำเอาเทปกาวสองหน้าค่ะ มาแปะที่ไม้กลัดนะคะ เพื่อเวลาที่เรากลัดเข้าไปแล้วจะไม่หลุดออกค่ะ เราจะแปะตรงนี้นะคะ ใกล้ๆกับโบ นี่ค่ะ แปะให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็จัดโบให้สวยงามก่อนที่เราจะแปะด้วยค่ะ แล้วเราก็จะเอามาสอดเข้ากับช่องตรงนี้ค่ะ ให้เหมือนกับเรากลัดไม้กลัด นี่นะคะ เสียบลงไป แล้วก็ให้ตรงที่เป็นเทปกาวสองหน้านะคะ ติดกับ ริบบิ้นนะคะ ก็จะได้ขนมกรวยที่น่ารักค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ขนมกรวยของเรา หรือขนมหางจิ้งจกค่ะ